กราบสวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 16 เดือนมีนาคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนะครับเราเปิดให้บริการมากว่า 2 ปีแล้วนะครับนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลย VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจนะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้รับทันทีเลย50 US ดอลลาร์หมายถึงว่าใครที่เป็น IB นะครับเขาแจก50 ดอลลาร์เลยนะแล้วก็ XM ครับโปรโมชั่นประจำเดือนโบนัสฝาก 100% สูงสุด500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจยังไงรีบกันหน่อยนะครับเฉพาะเดือนนี้เท่านั้น สวัสดีนักลงทุนครับสรุปข่าวเช้ากับกระผมกูเปานะครับเราพานักลงทุนมาดูสถานะในตลาด Wall Street ก่อนเลยนะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างในคืนที่ผ่านมาปิดบวกกันไปเขียวขจีเลยนะครับโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวกไป 1.82% S&P 500 บวก 2.11% แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดบวก 2.92% ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นเกือบ 600 จุดในวันอังคารที่ผ่านมาโดยได้ปัจจัยบวกจากการที่นักลงทุนคลายความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อหลังราคาน้ำมันร่วงลงสู่ระดับต่ำกว่า 100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลและก็ดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI ของสหรัฐขยายตัวต่ำกว่าคาดการณ์ขณะเดียวกันครับนักลงทุนก็จับตาผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งจะมีการแถลงในวันนี้ตามเวลาสหรัฐหรือว่าเช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้ตามเวลาประเทศไทย นักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อหลังจากกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยว่าดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้ผลิตเพิ่มขึ้น 0.8% ในเดือนกุมภาพันธ์เมื่อเทียบแบบรายเดือนซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 0.9% หลังจากที่พุ่งขึ้น 1.2% ในเดือนมกราคมนอกจากนี้การร่วงลงของราคาน้ำมันยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยให้ตลาดคลายความกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อโดยราคาน้ำมันดิบ WTI แล้วก็น้ำมันดิบ Brent นะครับต่างก็ร่วงลงสู่ระดับต่ำกว่า100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในคืนที่ผ่านมาครับทุกท่านนี่ก็เป็นข่าวหนึ่งนะครับที่เข้ามาสร้างความหวังให้กับตลาดการลงทุนครับแล้วก็แน่นอนเรายังมีข่าวของธนาคารกลางสหรัฐที่ตลาดกำลังคาดการณ์ว่าเฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% ซึ่งจะเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบ 4 ปีครับทุกท่าน ต่อมาเราไปดูกันที่ข่าวของน้ำมันดิบกันบ้างนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจทำไมเมื่อคืนนี้ขยับปรับตัวอ่อนค่ากลับลงมาอีกแล้วนะครับสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า 6% ในวันอังคารโดยตลาดได้รับแรงกดดันจากการที่จีนประกาศล็อกดาวน์เมืองเซินเจิ้นเพื่อควบคุมการระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งคาดว่าจะส่งผลกระทบต่อความต้องการการใช้น้ำมันนอกจากนี้การที่นักลงทุนให้ความคืบหวังขออภัยครับให้ความคาดหวังกับความคืบหน้าในการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียและยูเครนยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้สัญญาน้ำมันดิบเนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงไปด้วยครับ รัฐบาลจีนประกาศล็อกดาวน์เมืองเซินเจิ้นเป็นเวลาอย่างน้อย 1 สัปดาห์เพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ส่งผลให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับภาวะติดขัดด้านการขนส่งและการผลิตในเมืองเซินเจิ้นซึ่งเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีและเป็นเมืองท่าที่สำคัญของจีนขณะเดียวกันจีนได้สั่งล็อกดาวน์มณฑลจี้หลินซึ่งมีพรมแดนติดกับรัสเซียซึ่งถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2563 ที่รัฐบาลจีนตัดสินใจล็อกดาวน์ทั้งมณฑลมอร์แกนสแตนลีย์นะครับได้ปรับลดคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจจีนในไตรมาสแรกปีนี้ลงเหลือ 0% จากตัวเลขคาดการณ์เดิมที่ 0.6% แล้วก็คาดว่าจีนเนี่ยจะพลาดเป้าหมายการขยายตัวของเศรษฐกิจในปีนี้ด้วยโดยมอร์แกนสแตนลีย์นะครับคาดว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยจะได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยจากการใช้มาตรการที่เข้มงวดเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นอกจากนี้สัญญาน้ำมันดิบยังชะลอตัวลงจากการที่นักลงทุนคาดหวังการเจรจาสันติภาพรอบที่ 4 ระหว่างรัสเซียและยูเครนจะประสบความคืบหน้าโดยการเจรจาดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการเรียกร้องให้รัสเซียทำการหยุดยิงและก็ถอนกำลังทหารออกจากยูเครนทั้งหมดทำเนียบเครมลินกล่าวว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียและก็นายชาลส์มิเชลนะครับประธานคณะมนตรียุโรปได้สนทนากันทางโทรศัพท์เมื่อวานนี้เพื่อหารือกันเกี่ยวกับสถานการณ์ในยูเครนนอกจากนี้ประธานาธิบดีปูตินยังได้เปิดเผยถึงการประเมินของเขาเกี่ยวกับการเจรจาสันติภาพระหว่างคณะผู้แทนของรัสเซียและก็ยูเครนเพื่อแก้ไขวิกฤตการณ์ดังกล่าวนักลงทุนก็จับตารายงานสต็อกน้ำมันดิบประจำสหรัฐนะครับโดยสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานหรือว่า EIA มีกำหนดจะเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวในวันนี้ 21:30 น.ตามเวลาประเทศไทยครับปิดท้ายกันที่ราคาทองคำครับนักลงทุนก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ไม่ใช่วันของทองคำเท่าไหร่นะครับปรับตัวอ่อนค่าลงมาอีกแล้วในคืนที่ผ่านมาก่อนที่จะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับในช่วงเช้านี้ สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กนะครับปิดร่วงลงติดต่อกันเป็นวันที่ 3 ในวันอังคารเนื่องจากนักลงทุนยังคงเทขายทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางความคาดหวังที่ว่าการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียและยูเครนจะมีความคืบหน้าขณะที่นักลงทุนจับตาดูผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในวันนี้ตามเวลาสหรัฐครับทุกท่านนอกจากนี้สัญญาทองคำดีถูกกดดันจากการที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปียังคงยืนเหนือระดับ 2.10% ซึ่งจะเป็นการเพิ่มต้นทุนค่าเสียโอกาสหรือภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกกันว่า opportunity cost ในการถือครองทองคำเนื่องจากทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยครับทุกท่านนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าของเราทั้งหมดครับนักลงทุนสวัสดีครับ